ไปแล้ว ชันปะ <laughs> ถามใจเธอดู สวัสดีค่ะ พบกับเจนอีกแล้วนะคะ กับช่อง JANESARA ค่ะ วันนี้เราก็เจอกันที่พิษณุโลกยานยนต์นะคะ ถ้ามาที่นี่ก็รู้เลยว่าเจนจะออกเดินทางอีกแล้วนะคะ จากที่ไม่ได้เจอกันนานนะทริปนี้ก็จะเป็นการเที่ยวต่างประเทศนะคะ ถือว่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้ไปต่างประเทศแบบจริงจังนะ แล้วก็ไปกับเพื่อนนะคะทริปนี้ก็จะมีผู้ร่วมเดินทางสามคนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่กรุงเทพเดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงด่านพรมแดนหนองคายแล้วนะ แต่ว่าเราเลทไปสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็คนค่อนข้างเยอะนะ ก็เดี๋ยวรีบข้าม ไปฝั่งนู้นก่อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วเราก็มาที่นี่เพื่อแลกเงินนะคะ ตรงนี้ อ่า ได้มาแล้ว วันนี้เราจะเป็นคนรวย สามวัน แล้วเราก็มาแลกซิมตรงนี้นะคะ จะมีคำว่า Unitel ก่อนนะ เป็นซิมของที่นี่นะคะ มันก็จะมีราคาอยู่นะ ได้รถแล้วนะคะ อันนี้เป็น รถตู้นะ คุณลุงเขาคิดสามคนห้าร้อยบาทนะคะ ไปลงที่ขนส่งสายเหนือนะ เพื่อจะต่อรถไปที่เมืองเฟือง โดยที่ ไม่ได้ไปที่ตลาดเช้านะคะ ก็คือข้ามไปเลยนะ ก็ระยะทางค่อนข้างไกลนะคะ ลุงก็ คิดราคาถูกแล้วนะ อันนี้คือขนส่งสายเหนือนะคะ ที่เราจะมาขึ้นรถไป เมืองเฟืองกันนะ ตอนนี้ถึงหน้าที่พักแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวต้องลงไปดูข้างล่างว่าจะเป็นยังไง สวยมาก แล้วก็แบบไม่มีใครเลย ไม่มีแพไหนเลยอะ ชันมากบันได อุ้ยน้ำใสมาก อู้อู้อู้ อือหือโอเคค่ะ ได้ค่ะ พาไปดูข้างบนนะคะอีกค่ะไปดูข้างใน อันนี้จะเป็นพัดลม กาน้ำร้อน แล้วก็มีนี่ น่ารักอะนอนคนเดียว แบบเหงาๆโหดูวิวข้างหน้าสิ ถึงแล้วอ่างน้ำตรง บรรยากาศที่ อ่างน้ำตรงนะจ๊ะอันนี้เป็นแพสำหรับไว้กินข้าวนะ สั่งอาหาร แล้วนู้นก็จะเป็นที่ที่พักที่เขาแบบว่าฮิตๆถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราก็จะไปถ่ายรูปกัน สวยมาก มาแล้วจอดไหนค่ะ ชู เขาแบบสวยมาก ถึงแล้วโอ้โหคนเยอะมากอะ ชาเขียวเย็นแก้วนึงค่ะ อันนี้คือร้านกาแฟ ภูไมคาเฟ่แบบว่าชื่อดังของที่นี่นะคะ คนเยอะมากทุกคน สวยจัง ถึงกันแล้วค่ะ ที่นี่คือสะพานสีฟ้านะ โอ้ย ที่เล่น zipline ของเราในวันนี้ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันซื้อตั๋วก่อน ถ้ำจะต้องเสียตังค์หรือเปล่าคะ
อ่าเข้าถ้ำถ้าเวลาเล่น zipline จะได้ตั๋วเข้าถ้ำนางฟ้าฟรีหนึ่งถ้ำที่นี่มีสองถ้ำก็คือถ้ำนางฟ้าเป็นถ้ำแห่งที่ไม่มี
อ๋อ แล้วคือจะเล่น zipline ค่ะ แต่ไม่เข้าถ้ำแต่สองคนนี้จะเข้าถ้ำ
อ๋อเข้าถ้ำทัน
จะต้องซื้อยังไงคะ
ก็คือสองคนแค่สอง
ซื้อสองคน ซื้อ zipline สองคน
เฉพาะตั๋ว ขี่ zipline หนึ่งคนจะฟรีเข้าถ้ำนางฟ้าหนึ่งถ้ำส่วนสองคนที่ไม่เล่น
หนึ่งคน อ๋อ
zipline จะต้องได้ซื้อตั๋วเข้า
อ๋อเท่าไหร่
คนละสองหมื่นกีบ
คนละสองหมื่นเข้าถ้ำแล้วคนที่เล่น zipline เท่าไหร่คะ
สามแสนกีบ
สามแสนกีบ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานสีฟ้าแล้วนะคะ อันนี้ก็คือใบบิลที่เราซื้อ zipline นะ ซื้อ zipline เล่น zipline นะคะสามแสนกีบนะ ก็จะได้เข้าถ้ำนางฟ้าฟรีนะคะ อู้นี่มีพายเรือด้วย แดดค่อนข้างแรงอยู่นะ แต่สวยมากที่นี่ อืม อุ๊บทำไงอะต้องจับอะไรไหมคะ
ปล่อยมือไปนะ
ปล่อยมือ ไม่ต้องจับก็ได้
โอเคนั่งลง อืม ไปเลย
นี่เหรอ เปลี่ยนใจทันปะ ทุกคนโหดูสภาพนี่แค่ด่านแรก หันไปดูทาง อุ้ยน่ากลัวอยู่นะ <laughs> ว่าไม่ได้ เดี๋ยวเราไป ด่านต่อไปกัน มันมีทั้งหมดแปดฐานนะทุกคนแต่อาจจะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกฐานนะเพราะว่า ต้องถ่ายใส่มือถือด้วยนะ เหนื่อยก็เหนื่อย คิดถูก แต่สนุกดีนะทุกคนแต่มันก็น่ากลัวนิดนึงอะ เพราะมันสูงอยู่นะ ไป พร้อมแล้วค่ะ เอายัง
โอเคจับตรงนี้ก็ได้
จับตรงนี้ก็ได้
โอเค เอออันเอ็นเอ็นล่างลงเอ็นล่างลงให้หันได้เพราะว่าย่านที่หน้าโดน
อ่าโอเค
โอเคพร้อมโยค่ะ
พร้อม <laughs> โอ้ยทุกคน สวยมาก โอ้ย โอ้ย มันเท่ อันนี้มีทั้งหมดแปดด่านนะ คือด่านสี่แบบ มันน่ากลัวอาจจะเป็นเพราะว่าเรามองเข้าไปด้วยแหละ อ้าวอันนี้ทำไง แกะเหรอ อันนี้คือไงอะคะแกะเหรอ อ๋อดึงไปเลย เรามาถึงถ้ำนางฟ้ากันแล้ว
ถ้าพี่เขาขอให้มาเลย
อันนี้ถ้ำนางฟ้าใช่ไหมคะ
อ่าเดี๋ยวดูให้นะ โอเคแม่แล้วก็ขึ้นด้านนี้เลย
เข้าโอเคเจ้า ไป ไปไปไป ทุกคนดูสิ คือแบบ สวยมากนะที่นี่ อันนี้ก็คือถ้ำนางฟ้านะคะ อีกถ้ำหนึ่งไม่แน่ใจชื่ออะไรนะ ค่าเข้าสองหมื่นกีบนะคะ แต่ว่าเจนอะเล่นซิปไลน์นะ ก็เลยได้เข้าฟรีนะคะ สวยมาก ตอนนี้เราก็ถึงบูลากูนกันแล้ว คนเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ที่บูลากูนหนึ่งนะคะ ก็ต้องมาจ่ายค่าผ่านทางก่อนนะ น่าจะประมาณยี่สิบบาทอะ นู่น คนค่ะ เท่าไหร่คะ หกหมื่น นี่ ถึงแล้ว อันนี้คือบูลากูนหนึ่งนะคะ ค่าเข้าคือ ยี่ เอ่อ สองหมื่น สองหมื่นยี่สิบบาทนะ อู้ น้ำใสมาก ปลาแบบโคตรเยอะอะ แล้วคนก็เล่นไปกับปลาเลยจ้า คนเยอะมาก โอ้ น้ำใสมากอะ น้ำแบบใสมาก น้ำใสมากๆ แต่ว่าคนก็เล่นกับปลา ถ้าเราลงไปเล่นปลาก็จะตอดเรา ใส่ไปหมด อุ้ยไอ้ดื้อๆเต็มเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ และเราก็ถึงผาสนามไซกันแล้ว คนที่นี่เขาเรียกแบบนี้นะ เราจะไหวหรือเปล่า นู่น ยอดนู่น ไป ชันปะ <laughs> ถามใจเธอดู มอไซค์นี่ สวยมาก แล้วก็เหนื่อยมาก ในที่สุดเราก็ ถึงกันแล้ว ในที่สุด เราก็ถึงกันแล้ว ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ หนึ่งชั่วโมง โอ้ย ยังจะถ่าย ตอนนี้เราถึง ตอนนี้เราถึงที่พักที่สองกันแล้วนะคะ อ่างสวรรค์ อุ้ยดูสิ มีหมอกด้วย สวยมาก ไปค่ะ
นี่คือสวรรค์จริงๆ ไม่เหมือน
ลองเข้าไปก่อนสักพัก อ่างสวรรค์ น้องแบบชิลเวอร์อะ ดูบรรยากาศ โอ้ย อันนี้ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำแน่เลย
ถามเขาว่าปกติ
จ้ะ โอ้ดูเพลง ถามมีบริการนวดก่อนได้ปะ ถึงแล้ว ให้พี่ขายเข้าไปเลยใช่ปะ เอาครับ ถึงแล้ว ให้ ขออนุญาตพาทัวร์ห้อง อื้อหือ วิวคือแบบ ถ้านาแบบข้าวสวยๆนี่ น่าจะจึ้งนะโอ๊ย อยู่ไหนอะพี่เปิดแอร์ถามน้องนี่ แต่คือเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วไง มีกล้วยด้วย ทันเหรอคะ หรือว่า ไปแล้ว แบบอันใหญ่มาก สวยมากเลย แต่มันยังเอียงว่ะ เสียดายมากเลย ไม่ได้มานั่ง
ปัญหาทุกกรณี กรุณาอย่าแล่นไปมาบริเวณแผ่นล้อค่ะ ขอขอบใจ 女士们、先生们，你们好。